สวัสดีครับ วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องสัมผัสที่หก channel วันนี้จะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับคุณไสย ซึ่งทางศาสนาพุทธเราถือว่าเป็นเดรัจฉานวิชา คุณไสยนี้ ผู้กระทำก็เป็นบาปกรรม ผู้ถูกกระทำก็จะได้รับความเดือดร้อนในผลของที่ทาง หมอผีต่างๆที่ได้กระทำ ซึ่งเหล่านี้ มันเป็น อวิชชา ซึ่งกรรมเหล่านี้ที่สร้างขึ้นโดยหมอผีไม่สามารถที่จะชดใช้ได้ ด้วยวิธีอื่น นอกจากต้องยอมรับผลของกรรมที่ตัวเองกระทำ ฉะนั้น สิ่งใดเหล่านี้อย่าได้ทำเลยดีที่สุด ดังเรื่องเหล่านี้ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ หมอกรเป็นหมอยาสมุนไพรประจำหมู่บ้าน ผู้คนนับหน้าถือตาหมอกร ก็เพราะวินิจฉัยโรคเก่ง จัดยาได้ถูกโรค ส่วนมากก็จะหาย เป็นส่วนใหญ่ แต่นางเดือนเมียของหมอกรเนี่ยกลับมีอาการป่วยที่แปลกประหลาด คือจะมีเลือดออกมาจากตา เป็นน้ำตา ที่เขาเรียกว่าน้ำตาเป็นสายเลือด พอตกดึกก็จะปวดท้อง หมอกรจะต้มยาห้ามเลือด แก้ปวดท้องให้กิน อาการก็มีแต่อาการทรงๆทรุดๆ กลางคืนก็ไม่มี ได้นอน จะนอนเฉพาะตอนกลางวัน หมอกรนี้ไม่มีลูก นางเดือนคนนี้เป็นคนสวย พ่อแม่นางเดือนมาคอยอยู่ดูแลหุงหาข้าวปลา พ่อก็คอยช่วยหมอกรห่อยาให้คนไข้ รายได้ก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน ขายยาก็ขายในราคาถูก แม่บอกว่านางเดือนเนี่ย ที่มีอาการแบบนี้อาจจะถูกคนทำคุณไสยใส่ก็ได้ คนรักก็มีมาก คนรักคนชัง ก็มีมั่ง หมอกรบอกว่ามันเกลียดผม แต่ทำไมมาทำกับเมียผมทำไม ทำไมมาทำกับผม หมอกรก็พาเมียไปหาพระที่เก่งแถวละแวกบ้านให้ดู ว่านางเดือนโดนคุณไสยมนต์ดำหรือเปล่า หลวงพ่อก็บอกว่าโดนคุณไสยแน่นอน แต่ท่านก็ยังหาวิธีถอนไม่ได้ ก็ได้แต่เอาน้ำมนต์ทำมาให้ดื่มให้กิน หมอกรก็ครุ่นคิดว่ามีศัตรูที่ไหน ก็นึกไม่ออก หรือจะมีคนคิดไม่ชอบ ที่มาหาแต่ละวันก็มากมาย คนบ้านใกล้บ้านไกลก็มาก็มากมาย แต่ในตำบลนี้ก็ไม่มีใครเป็นหมอยาที่จะเป็นคู่แข่ง ก็เลยนึกไม่ออกจริงๆว่าใครเป็นคนทำคุณไสยใส่ให้นางเดือนภรรยาของตัว คืนนี้บรรยากาศน่ากลัวลมพัดก็แรงเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก เสียงนกแสกร้องอยู่ตรงต้นพญาสัตบรรณอยู่หลังบ้าน หมอกรก็ใจคอไม่ดีลุกขึ้นไปไหว้พระสวดมนต์ นางเดือนก็ร้องโอดโอดโอดโอนปวดว่าปวดท้องปวดท้องน้ำตาก็ไหลเป็นสายเลือด เธอก็นอนอยู่ห้องเดียวกับแม่ พ่อก็ส่วนพ่อก็นอนอยู่อีกห้องหนึ่งหมอกรก็นอนอยู่อีกห้องหนึ่ง แม่ก็คอยซับเลือดนางเดือนให้บอกให้นางเดือนอดทนอย่าร้องไห้ นางเดือนก็บอกว่าคืนนี้ปวดท้องมากกว่าทุกคืน แม่ก็สงสารก็เลยเอาน้ำมนต์ให้ดื่มก็ยิ่งทวีความเจ็บปวดยิ่งขึ้นแล้วก็ปวดท้องร้องปวดเสียดทั่วท้องเหมือนกับมีอะไรต่อสู้อยู่ในท้อง พ่อคงได้ยินนกแสกมาร้องก็เลยเดินเข้ามาดูลูกบอกให้เดือนอดทนไว้พ่อพรุ่งนี้เช้าพ่อจะเดินทางไปรับเพื่อนที่เป็นจอมขมังเวท พ่อเพิ่งนึกได้ว่ามีเพื่อนชื่อรอง ชอบคุยเรื่องคุณไสย ไล่ผีปลุกเสกกุมารเก่ง สักครู่หมอกรก็เข้ามานั่งฟังอาการของเมีย เดือนก็บอกว่าเมื่อไหร่จะเช้าสักทีจะได้หายปวดท้อง หมอกรก็บอกให้เดือนอดทนให้นึกถึงคุณพระคุณเจ้าไว้ เดือนก็บอกว่าปวดถึงขนาดนี้ไม่มีเวลาจะกิจจะใจที่จะคิดถึงใครหรอกพ่อก็บอกจะไปตามเพื่อนมารักษาเดือน หมอกรก็ดีใจก็บอกคิดค่าครูแพงขนาดไหนก็จะยอมขอให้เดือนหายเป็นปกติแล้วก็ยอมพอถึงตีหนึ่งก็เหมือนกับมีเสียงใครมาเคาะรอบๆบ้าน เสียงฝาบ้านมันดังทุบ มาทุบมาเคาะ หมาก็เห่าหอน แม่ก็จะเปิดหน้าต่างดู พ่อกับหมอกรก็ห้ามไว้ไม่ให้เปิด บ้านทรงไทยเนี่ยยกพื้นสูงขนาดนี้คนที่ไหนจะเอื้อมมือมาเคาะได้ นอกจากภูตผีหรือคนที่ทำคุณไสยใส่ส่งผีมาเคาะ ถ้าเปิดออกไปมันคงจะเข้ามาเอาชีวิตเดือนแน่ๆ หมอก็เดินมาดูที่ห้องโถงรับแขกที่เก็บยาสมุนไพรต่างๆว่าหน้าต่างปิดดีเรียบร้อยอยู่หรือเปล่าเมื่อเห็นว่าปิดหน้าต่างดีเรียบร้อยก็กลับมานั่งเฝ้าเมียต่อแล้วก็บอกให้แม่ยายไปพักผ่อน แต่แม่ก็หลับไม่ ลง เสียงนกแสกก็ยังร้องอยู่ เดือนก็บอกว่าตัวเองจะตายไหมเสียงนกแสกมาร้องอย่างนี้ ทุกคนก็เตือนบอกว่ายังไงก็ต้องหาย คนที่จะตายต้องเป็นคนอื่น ทุกคนก็คิดว่าอยากจะให้สว่าง เร็วๆเสียจริงๆ พอดีพรุ่งนี้เช้าก็สว่างแล้วเดือนนี้ก็จะรอดไปได้พอตอนเช้าก็ออกเดินทางพ่อของเดือน ก็ออกเดินทาง พรุ่งนี้หมอรองก็จะมาถึง วันนี้มีคนมาเจียดยาหม้อหลายคนแม่ต้องออกมาช่วยหมอกร ห่อยาจัดยาลูกกรให้แก้โรคต่างๆมีคนไข้คนหนึ่งมาเอายาบำรุงชื่อในไข่ เป็นผู้ชายรูปร่างกำยำเพิ่งจะแต่งงานไม่นานนี้มานี้เอง สมัยใน เป็นสาวนางเดือนเป็นสาวในไทยนี่เคยหลงรักนางเดือน แต่เดือนไม่รักแรกๆในไทยก็เสียใจตอนหลังหันหน้าหันหลังเข้าวัดเข้าวาทำใจ ชาวบ้านก็เห็นใจในไทย ที่ปฏิบัติตัวดี แม้กระทั่งหมอกรก็อดไม่ได้ที่คบกับ ก็ยอมรับในไทยเป็นเพื่อนคนหนึ่งแต่ตอนนี้เมียไทย ก็ตั้งท้อง ถ้าว่าง ในไทยก็จะมาบ้านหมอกรทุกวัน มาเอายาบำรุงร่างกายให้เมียแล้วก็มาคุยกับหมอกรมั่ง แต่สายตาที่นางนายไทยมองนางเดือนนี้ก็ เป็นมิตรหรือ ยังไงก็ยากที่จะเดาออก แต่ยังไงนายไทยก็ยังทักพูดคุยกับแม่แล้วก็นายกรเหมือนเดิม นายไทยก็ มาไม่เห็นพ่อเลยพ่อไปไหน หมอกรก็บอกว่าพ่อไปหาเพื่อนอีกหมู่บ้านหนึ่ง พรุ่งนี้ถึงจะกลับ โดยที่ไม่ได้บอกว่าไปหาหมอคุณไสย นายไทยคุยอยู่จนค่ำก็กลับไป แม่ก็เรียกกินข้าวด้วยกันนายไทยก็ปฏิเสธ จะกลับไปกินที่บ้านตัว พอเดินกินข้าวเสร็จก็นั่งกอดเข่า พอสามทุ่มแล้วอาการปวดท้องจะเริ่มเกิดขึ้นแล้วทุกวันทุกวัน หมอกรก็ปิดบ้าน เก็บกวาดเช็ดถูบ้านไปอาบน้ำแล้วก็มานั่งกับเดือน คอยปลอบโยน ให้ คลายเศร้าเพื่อจะหาวิธีรักษาเดือนให้ได้ต้องสองได้แต่กอดกัน หมอกรก็ต้มยาขับลมมาให้ดื่ม ถึงจะรู้ว่าไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นแต่ก็อยากทำให้เมีย เมื่อถึงสามทุ่มความเจ็บปวดก็มาเยือนเหมือนทุกคืน ทั้งแม่และหมอกรที่มาอยู่เป็นเพื่อนก็ไม่ได้หลับได้นอน ทุกคืนหมอกรต้องนั่งมั่ง หลับมั่ง แต่คืนนี้หมอกรไม่ได้หลับ เพราะว่าเป็นห่วงเดือนมาก แต่ก็ยังดีที่นกแสกไม่ร้องในคืนนี้ เย็นของอีกวันหนึ่งพ่อก็พาเพื่อนมาถึง ก็หกโมงเย็นแล้ว วันนี้นายไทยก็มานั่งเล่นนั่งคุยเหมือนเดิม ก่อนเอ้ย นี่เพื่อนพ่อมาแล้วเนอะ ทุกคนในบ้านก็ยกมือไหว้ ผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่มีหนวดมีเคราผมยาว เริ่มจะมีผมงอกแซมสะพายย่ามสีน้ำตาลเข้ม นายไทยก็มองอย่างสงสัยแต่ก็ยกมือไหว้ หมอรองซึ่งเป็นเพื่อนพ่อก็หยุดมองนายไทยด้วยสายตาที่มีเลสไนแต่ก็ยิ้มให้เล็กน้อย นายไทยเห็นมีแขกมาบ้าน คนไข้ ก็กลับไปหมดแล้ว นายไทยก็ลากลับบ้าง พอคอยหลังไปหมอรองก็บอกว่า ไอ้เมื่อคนตะกี้เนี่ยมันมีอาคมแก่กล้านะ มันจะเป็นไปได้ยังไงไอ้ไทยมันธรรมะธรรมโม มันทำบุญทุกวันพระเหล้ายามันก็ไม่กิน หมอรองก็บอกว่าข้ารู้ข้าเห็นมันนั่นแหละที่ทำของใส่ลูกสาวเอง หมอกรก็ตกใจจริงเหรอพ่อหมอ แม่ก็ตกใจ เออหรือว่ามันแค้นที่ว่ามันไม่ได้นางเดือนเป็นเมีย พ่อก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ช่วงที่นายไทยยังไม่ได้แต่งงาน ช่วงนั้นไปปฏิบัติธรรมอยู่เป็นปีๆเมื่อกินข้าวปลาเสร็จหมอรองก็ให้เดือนอาบน้ำที่ปนน้ำมนต์ของหมอรอง ตัวหมอรองก็เปลี่ยนเป็นชุดขาวก็ท่องมนต์คาถาเพื่อป้องกันไม่ให้คุณไสยเข้ามาเข้าตัวทุกคนเงียบ หมอรองให้นางเดือนนั่งพนมมือเหยียดขาไปทางประตูบ้านที่เปิดไว้แล้วก็จุดธูปสิบหกดอกไหว้ สิบหกชั้นฟ้า ปักธูปไปกลางแจ้งแล้วก็เดินบริกรรมคาถา นางเดือนก็ตัวสั่นหมอเดือนหมอพร หมอรองก็เอามีดจี้ไปที่ตัวนางเดือนที่หัวไล่มนต์ไปที่คาถาไปที่ตัวนางเดือน เลือดก็ได้ออกมาจาก นางเดือนทั้งปากกระอักเลือดออกมาทั้งที่ปลายขาเสื้อผ้าเลอะไปหมดแต่ทุกคนก็อยู่ในความสงบ ภายใต้ลานตะเกียงสามดวง เดือนแสดงอาการเจ็บปวดบิดร่างล้มลงตัวนอนกับพื้น ดินเกือกกลิ้ง พ่อกับหมอจะเข้ามาช่วยจับหมอรองก็ห้าม อย่าเข้าใกล้ของกำลังจะกลับไปหาคนทำและจะทวีความรุนแรงขึ้นกว่านี้อีกสองเท่าตัว คนทำอาจจะถึงตายได้ เดือนก็บอกว่าปวดที่นิ้วเท้าเหลือเกินจนแทบทนไม่ไหวในท้องก็ปั่นป่วน หมอรองก็ท่องคาถาลูกประคำสวมลงไปที่คอของนางเดือน นางเดือนความรู้สึกตอนนี้คือรู้สึกเจ็บปวดเหมือนมีอะไรหลุดจากท้องจากนิ้วเท้า ความเจ็บปวดทรมานก็หายไปหมดลมกรรโชกแรง หมอรองลุกขึ้นไปปิดประตู แล้วก็บอกว่าของออกจากร่างไปแล้วไปหาคนทำแล้ว เสียงหมาหอนเป็นต่อต่อเป็นทอดๆนกแสกก็ร้องเสียงดังบินผ่านหน้าบ้านไป ไม่ถึงชั่วโมงก็มีเสียงคนมาร้องให้ช่วย ช่วยทีช่วยทีมาร้องบอกหมอกรว่ามีคนป่วยหนัก หมอกรก็เปิดประตูไปดู ก็ไปดูว่าเป็นคนที่เรียกเป็นใครก็กลายเป็นพ่อของนายไทยหมอกรก็เลยถามเป็นอะไรละลุง ก็ไอ้ไทยเป็นปวดท้องมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ้วกเป็นเลือด ที่ตาก็เป็นเลือดออก พอจะมียาไหม หมอช่วยหน่อยเร็ว หมอกรบอกว่าอาการแบบนี้คงไม่เคยเจอก็คงมียาห้ามเลือดยาแก้ปวดยาขับลมยาลูกกลอนธรรมดาเอาไปกินก่อนแล้วกันหมอกรก็มอบยาไปให้ พ่อในไทยก็ถามว่าเท่าไหร่อ่ะหมอกรก็บอกว่าไม่คิดเงินรีบไปดู ลูกเถอะ ทุกคนก็ตกใจไม่คิดว่าในไทยจะเป็นคนทำคุณไสยใส่เดือน หมอรองก็บอกว่ายาอะไรก็ช่วยรักษาไม่ได้หรอกมันจะตายภายในไม่กี่นาทีนี้ เดือนก็บอกว่าแล้วเราจะบาปไหม หมอรองก็บอกว่าเขาตั้งใจจะทำให้เราตายก่อนให้เราทรมานสักก่อนตายมีแต่ความทุกข์ บัดนี้กรรมมันได้ย้อนกลับไปหาเขาเราไม่บาปหรอก พวกเราเข้านอนกันเถอะ พ่อก็บอกว่ารอฟังข่าวตอนเช้า หมอรองก็ไปนอนกับพ่อ ตอนเช้าก็มีคนมาบอกว่าในไทยตายแล้วไม่รู้สาเหตุ ทุกคนที่บ้านหมอกรก็เงียบ พอตอนที่เดือนป่วยก็ไม่รู้ว่ามีอาการเป็นอย่างไร รู้แต่ว่าเดือนไม่ค่อยแข็งแรง หมอรองก็ลากลับแต่เช้ามืดพ่อจะไปส่ง หมอรองบอกว่าไม่ต้องหรอก หมอหมอรองเอาค่าครูแค่สลึงเดียว พ่อกับ แม่หมอกรจะให้เป็นร้อยก็ไม่ยอมรับ แต่ถ้ามีอะไรผิดปกติก็ให้รีบไปหา ทุกคนก็ไปร่วมงานศพในไทย ซึ่งเต็มไปด้วยความเศร้าโศก และก็เมียที่ท้องแก่ก็ได้เล่าว่าในไทยชอบเก็บตัวอยู่แต่ที่กั้นไว้เป็นส่วนตัว ชอบนั่งสมาธิสวดมนต์ หรือว่าคาถาอาคมอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีหัวกะโหลกผีไตโหงอยู่ในห้องนั้นด้วย ช่วงเกือบสามทุ่มในห้องในไทยก็ได้ออกมาจากห้องนั้นแล้วก็ปวดท้องอาเจียนออกมาเป็นเลือด แล้วก็สิ้นใจ ในเวลาต่อมายังไม่ทันได้กินยาของหมอกรที่ให้มา หมอกรก็ได้บอกเดือนให้ เงินเมียในไทยไว้ก้อนหนึ่งเมียในไทยก็ไหว้ปลกปลก หมอกรก็บอกว่าถ้าขาดเหลืออะไรก็ให้มาบอกยินดีจะช่วยเหลือ นางเดือนก็ไปไหว้ในไทยที่หน้าโลงศพ ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าได้ก่อกรรมอาฆาตพยาบาท อย่าได้มีเวรกรรมต่อกันอย่าสร้างกรรมต่อผู้หนึ่งผู้ใดเลย กรรมนั้นมันจะตามคืนสนอง วันนี้ก็ขอจบเรื่องเล่าเกี่ยวกับคุณไสยไว้แต่เพียงแค่นี้ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ